กระเทียม
ตอนนี้อาหารเฮาเหลือย่ำครับผม ย่ำหมอแย่ครับนี่ แม่ครัวฝีมือดีของเขาครับ นาซินครับแม่ครัว ฝีมือดีประจำวันขมวงครับ
ปลาปลาอยู่ Yes.
ใส่เครื่องใส่
พริกเธอมีอะไรเนี่ยพริกอยู่
ดีพ่อเตรียมมาแล้วครับวุ้นเส้นครับยำรวมมิตร วุ้นเส้นเครื่องเตรียมมาแล้วครับ
ที่ได้ปั้นพริกอีกแค่นี้
บ่พอเนาะ
มันจะพ่อดอกบีใส่ย่ำก็สิว่าเบิดแล้วบ่
โอ้ใส่พริกไป
โอ้ยบอกเขาจะใส่เบิดเพราะว่าย่ำแค่ไปวัด
ในป้าแม่บ่ป้ามัน
โพดพวกบักม่วบักแตง
คุณได้เอาคนเว้า
หมูสับ
ผักเนาะ
ว่า
หมูสับก็เตรียมไว้แล้วครับมะนาวเครื่องเตรียมไว้เรียบร้อยครับพร้อมปรุงครับ ยำเฮา ยำรวมมิตรวุ้นเส้นแซ่บๆจากแม่ครัว
มันผิดมันผิดดิ
ปลักใส่เครื่องไปครับ
ฮะ
วัตถุดิบเฮาหลายนี่เครื่องปรุงปรุงไปก่อน ผู้ซอยก็มีครับผู้ซอยกุก เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแซ่บเพื่อกันนะครับเย็บปูเฮา สุดยอด ผงนัวใส่ไป
รสดีมันน่าไปตัว
ใส่หมูสับลงไปครับ ใส่หมูสับ
เล่มาก
ฮอทดอกหมูยอ
ยำทะเลครบเลย
ยำทะเลร่วมมิตรเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
ยำรวมค่ะ
ยำรวมมิตรยำรวมมิตร โคเล่โคเล่ไป
โคเลเข้าไปเรื่อยๆ
โอ้ใส่ความแข็งแรงหน่อยได้นี่เพราะว่าหมอใหญ่
เอาเส้นมานำ
เตรียมใส่เส้นลงไปเส้นใส่เส้นลงไปพร้อม
นี่เนี่ยอันนั้นเนี่ย
เส้นมันเหนียวเนาะ
มันขนาดลวกน้ำเลยมันมันบ่ได้เฮ็ดเลยไง
เส้น เส้นเหนียวเส้นเหนียว
คันเฮาลวกน้ำเฮาแช่น้ำเย็นแล้วมันยังทำ
บ่ต้องใส่หลายมันอืด ไปอีก
คลุกใส่น้ำน้ำ
โคเล่โคเล่ไปครับ หมอใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย
น้ำมันนี้ใส่ยัง โอ้ อืมด้วยสิเฮีย
เตรียมผักวัตถุดิบแล้ว
เส้นดีว่าพอเลยเนาะเติม
พ่อดอกตามไหนเจพ่อยังเอา
เสร็จบ่พอใส่เสร็จอีกแล้ว
เอาผักมา
แต่มันสิอืด
นี่นี่ผักผักพ่อบอล
เส้นมันบ่
ผักลงเลยบ่
ครับซอยกันครับน้องก็ซอยกัน แม่ครัวสามสี่คน
โคเลโคเล
อืมคนเลยคนเลย
อะไรมันคือโคเลโคเล มันอะไรคือ
โคเลโคเลแล้วก็กินเลย
หอมใจแล้วบ่เนี่ย
ภาษาพื้นบ้าน
หอมหัวใหญ่ใส่แล้วแม่นบ่
ใส่แล้วใส่แล้วจ้าใส่แล้วจ้า
ผักใส่อีกไหมโคเลโคเล
อ่าใส่อยู่ใส่อยู่
โคเล
อ่าโคเลโคเลนะ
ครับบรรยากาศ ครับโอ้เรียบร้อย
อีกบ่ผัก
พ่ออะไรนะ
เส้นพ่อบอเส้นนั่น
พ่อแล้วพ่อแล้วมันอืด
พอเรามันเอาอืดเอาเครื่องใส่ไป
อืมเรียบร้อยปะ
มาซิมตัว ตัวซิม
ผู้ซอยแม่ครัวซิมมึง
ใส่หม้อได้เอาไปหม้อหมูบ่นั่น
ซิมก่อนเด้อ
เอาแบงแบงแบง เอาหม้อหมูบ่
ซิมก่อนซิมก่อน
ซิมน้ำนะ
ซิมก่อน ปึ๊บ ได้แล้วบ่
ขาดนะ
มันยันมะนาวยังไม่ใส่เลย
เออจะมาใส่มะนาวมะนาวลืมใส่มะนาวเน่า
ปลาใส่น้ำมะนาวก็ใส่น้ำปลาด้วย
ลืมน้ำมะนาว เอาใส่มะนาวลงไปครับ
แต่ว่ามันก็แซ่บสิ
ขามะนาวขามะนาวเอาใส่ไปโอ้พร้อมกินเลยพี่น้อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แนวแซ่บเพื่อน
ชูรส
ชูรสใส่อีก พอดีเลยบัด
โอ้ หน้าตาพี่น้อง
หน้าตาหน้าตา
เฮ็ดสังฆทานไปพร้อมได้บุญพร้อม ผงนัวใส่ลงไป
ขาย
ผักลงไปน้ำลงไปเลยผักผัก
เออ
สุดยอดสุดยอด
ปลาหมอใส่หมูนี่ก็พอดี
แมน
โอ้
ตัว
หมอนี่หมอนี่นี่โมแมนหมอได้ปะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด พร้อมเลยครับนี่ตำมุงพร้อมครับนี่เฮ็ดแนวอยากแนวกินกินก่อนครับ อาหารเช้าเพิ่นกินอยู่ แม่ครัวกับเพิ่นนี่ข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆครับนี่